แม่รู้นี่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะเห็นนะ
ฮางริน Channel วันนี้ พามาเบิ่ง ป่าในซ่าพี่น้อง
โอ้ยังไม่ได้ให้อาหารเลยเด้น
ป่าในซ่าหมากินเบิดเลยได้นี่ไปไหมอาหารเจ้านี่ อุ้ย เออ มาเบิ่งสะพานแขวนมาเบิ่งป่าพี่น้องเอ้ย ปลาหมอยักษ์ชุมพรนี่ สะพานกันจักจังไดลูกน้องเห็นไว้นี่โอ
โอ้โยก้เยกโยกเยกแล้วไป
ฮะเย่บอกว่าแข็งแรงอยู่นะ
ไปไปมันโยกเยกโยกเยกต้องย่างไปริมพุ่นมันแข็งไง
มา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 พี่น้องมาเบิ่งเด้อ
ริมนี่มันอ่อน
อืม นี่มาได้ไหมอ่ามา
ไปได้ไปได้
ไปได้นะ
ได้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 ผมมีฮัก
อืม ปลาหมอชุมพรพี่น้องลง ไว้ประมาณสี่พันตัวน้ำลดเบิดแล้วครับตอนนี้ แต่ว่ามันก็ได้เวลาสิจับแล้วประมาณปีใหม่ ก็น่าจะถ้าปีใหม่ก็น่าจะประมาณตัวละเก้าขีด นะครับสองตัวนี้โลโลกว่าแน่นอนเกือบสองโล ตอนนี้น้ำแห้งลงไปเหลือประมาณเมตรกว่า ระดับน้ำก็ยังพอได้อยู่ ตอนนี้ ปีใหม่แล้วพี่น้อง หมู่พวกพี่น้องมายาม มากล้องมาดูมาดูตรงนี้ค่อยๆเดินเดินริมโน้น เออค่อยๆเดินริมโน้นนะเอออ่ะ เห็นไหมเห็นข้างล่างไหม มาเบิ่งพี่น้องนี่ มือกล้องกับคนในเมืองพี่น้องนี่เพิ่งเพิ่งลงมาถึงวังยานี่ครับมาจากกรุงเทพ มาจากกรุงเทพมาแต่มาขนของลงมาก่อนมาปีใหม่มารถมันติด เอามาเบิ่ง นี่ตัว ได้อยู่ตัวใหญ่อยู่หลายหลายหลายเอากล้องแผ่นลงไปข้างล่าง นี่แหละพี่น้องชีวิตบ้านนา ในนามีป่าในนามีเขาครับโทนบ้านก็ได้ บ้านก็อยู่ ต้องพุ่นอยู่นี่แหละครับ ที่มาปรับปรุง ตอนนี้นะฝนลงไปก็อาจสิ อาจสิเริ่มมีบรรยากาศคล้ายๆเหลืองๆมันบ่ เขียวขจีคือตอนฝนตกมันจะออกอากาศเขาหน้าแล้ง เอาซูมข้างล่างนี่เห็นไหมอ่า โอ้ตัวใหญ่อยู่ บ่แม่นว่าบ่ใหญ่เด้นี่ เริ่มได้แล้วนี่ ปีใหม่ผ่านมาเด้อพี่น้องเอ้ย ทั้งใดทั้ง พี่น้องทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ทั้ง Creator ผ่านมาก็มาแวะเด้อพี่น้องเด้อช่องผมเด้อ มาทักเข้ามาได้ ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับเลยเข้ามาเลย ครับมีโอกาสได้ผ่านมาแล้วเขามาหากันมายามกันพี่น้อง มาเบิ่ง ปลาหลาย ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ซุ่ม ลงไปเห็นตัวไหม ค่อยๆมือซูมไปเห็นไหมนี่นี่เราใกล้ๆกัน มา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  เอาเร็ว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 โอ้ยตัวใหญ่ อันนี้ก็เลี้ยงครั้งแรกพี่น้องตั้งใจว่าสิกลับมาอยู่บ้าน เออหนีจากเมืองใหญ่เมืองหลวง มาใช้ชีวิตอยู่พี่ก็มาทดลองเบิ่งก่อนทดลองทำเบิ่งก่อนถ้าเวลามาอยู่แล้วมันก็ สิได้มีความรู้ว่า เฮ็ดจั่งใดบ่แม่นว่ามาอยู่แล้วมาเริ่มต้นบ่แม่นต้องเริ่มต้นก่อนมาอยู่ ทำในสิ่งที่มีอยู่ให้มันดีที่สุดแล้วมันสิมีความสุขพี่น้อง อันนี้ก็ เอามาจากในหลวงรัชกาลที่เก้า ชีวิตพอเพียง มีน้ำมีป่ามีน้ำมีเขาเอ้ยค่อยๆระวังมันมีต้นไม้สองสองอันระวัง เอาเอามีดตัดออกมีดตัดออกเพราะว่ามันมีสองไอ้อันเดอร์มี มีต้นบักนาวกับต้นนั้น นี่แหละพี่น้อง ชีวิตบ้านนา ความสุขมันหาได้นี่อากาศหนาวหนาวแล้วพี่น้องเย็นๆเนี่ยนี่ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่น สิลองเอาแห มาลงดึงขึ้นเบิ่งวัดขนาด เอามาเช็คที่ผมลงมาก็สิมาเช็คปลา เพราะว่า ถ้ามันได้ตาม มาตรฐานตามกำหนดแล้วมันก็สิมีพ่อค้าเขามาเอา นะครับเดี๋ยวจั่งใด คลิปหน้าเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าปลามันใหญ่ส่ำใดนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกทีติดตามกันต่อไปมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ซะก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่รับชม สวัสดีครับฮังลิน Channel เด้อพี่น้องเด้อ